สวัสดีค่ะ Welcome to Pam Covey Home and Finance วันนี้จะมาพูดถึงการเตรียมตัวซื้อบ้านในปี 2022 นะคะ ก็คือปีหน้า เราต้องเตรียมตัวให้พร้อมโดยเฉพาะมีหลายๆคนนะคะที่หลังไมค์เข้ามาก็คือทำงานมีเงินสดเยอะเก็บไว้ใต้หมอน หรือว่ารับ 1099 นะคะ ก็คือไม่ใช่ W2 เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากเลย อันดับแรกเลย ถ้าเกิดว่าคุณมีเงินเก็บไว้ใต้หมอน หรือว่าซ่อนไว้ใต้พรมนี่นะคะ ให้รีบเอาไปเข้าธนาคารด่วน โดยการทยอยเข้าทีละน้อยนะคะ อย่าเข้าเยอะไม่ให้เกิน 9,000 และกันต่อครั้งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องฟอกเงินนะคะ ซึ่งแพมก็เข้าใจว่าเงินที่เราได้มาน่ะ อาจจะถูกต้องตามกฎหมายแหละ อาจจะเป็นค่าแรงที่ไม่ได้เสียภาษี ก็คือไม่ใช่เงินที่ผิดกฎหมายอะไร หรือว่าค้ายาอะไรทั้งนั้นนะคะ เพียงแต่ว่าให้รีบเอาเข้าธนาคารเลยนะคะ ก็มีลูกค้าแพมมาปรึกษาบอกว่ามีเงินสดอยู่สักประมาณ 40,000 เนี่ยอยากจะซื้อบ้าน จะทำยังไงก็คือซื้อได้เลยไหมคำตอบคือไม่ได้เลยนะคะ คือต้องเป็นเงินในแบงก์แล้วมีที่มาที่ไป สิ่งสำคัญเลยอันดับแรก ใครมีเงินสดใต้หมอน ใต้พรมเอาไปเข้าธนาคารให้เรียบร้อย แล้วก็คือทำ statement เนี่ยให้เคลียร์นะคะมากกว่า 3 เดือนเลยก่อนที่คุณจะยื่นขอยืมเงินกับธนาคารนะคะ เพราะว่าธนาคารจะขอดู statement ของเราย้อนหลัง 2 เดือน ซึ่งบางทีมันก็จะคาบเกี่ยวกันนะคะ เพราะฉะนั้นแพมขอเน้นว่าให้เอาเงินเข้าธนาคารนะคะ อย่างน้อย 3 เดือนให้ statement มันเคลียร์ก่อน ไม่ให้มีเข้ามาว่ามีเงินเข้ามาในช่วงนั้นก่อนที่จะโชว์ที่ธนาคารนะคะ ไม่งั้นก็จะเป็นเรื่องค่ะ อันดับที่ 2 เลยก็คือวางแผนนะคะ เรื่องการ file tax นะคะ เพราะว่าถ้าใครทำงาน W2 นี่อาจจะง่ายหน่อยนะคะ file tax ก็ง่าย แต่ถ้าใครทำงานที่เป็น self employed รับ 1099 หรือว่า self employed เจ้าของร้านอาหารเจ้าของร้านนวด หรือทำงานรับจ้างทั่วไปนี่นะคะ คุณก็ต้องรีบ file tax ให้เสร็จนะคะ เพราะว่าใครที่ทำ self employed เนี่ยไม่ใช่ W2 นี่นะคะ ธนาคารเขาจะขอ tax นะคะ tax ย้อนหลัง 2 ปีนะคะจำไว้ส่วนคน W2 เนี่ยบางทีธนาคารเขาก็อาจจะดูแค่ว่างานอะไรตรงกับสายที่เรียนมาไหม คุณอาจจะทำงานแค่ 2 เดือน 6 เดือน ก็สามารถที่จะยืมเงินจากแบงค์ได้แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็น W2 แล้วก็มีการงานที่มั่นคง ตรงกับสายที่เรียนมานะคะ อันดับต่อไปนะคะก็คือเรื่องของ credit score ซึ่งแพมถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากจริงๆแล้วสำคัญอันดับหนึ่งเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณมีเงิน แล้วคุณก็มีหน้าที่การงานดี แต่ credit score ของคุณต่ำมาก ต่ำกว่า 600 ต่ำกว่า 620 นี่ คุณก็ไม่สามารถที่จะ qualify ซื้อบ้าน เช่าบ้าน หรือว่าซื้อทรัพย์สินอะไรๆนะคะ ซื้อรถอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ต้องใช้ credit score นะคะ การที่จะเตรียมตัวซื้อบ้านเนี่ย คุณต้องมี credit score ที่ดีอย่างน้อย 620 แต่นั่นก็ยังไม่ถือว่าดีนะคะ อันนี้คือการเริ่มต้น แต่ใครที่มีตั้งแต่ 740 ขึ้นไปเนี่ย ถือว่าดีมากนะคะ ใคร 800 นี่ก็ดี ก็คือจะทำให้คุณสามารถที่จะ qualify ได้ยืมเงินกับทางแบงค์ได้ง่ายขึ้น เพราะการที่คุณมีเงินเยอะ มีการงานที่ดี แบบว่ามี pay แบบว่ามีเงินเดือนดีนะคะ แต่ว่า credit score คุณแย่มาก ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุใดๆก็แล้วแต่นะคะ ก็คือ debt to income ratio ของคุณเนี่ยสูงมากนะคะ คุณก็ไม่สามารถที่จะ qualify ซื้อบ้านได้ เพราะฉะนั้นการสร้าง credit score เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ใครที่ไม่เคยมีเลยอาจจะใช้เวลาถึง 6 เดือนนะคะ ใครที่มีแล้วรักษาไว้ให้ดี พยายามอย่าไปเปิดบัตรเครดิตตัวไหนในช่วงนี้นะคะ ถ้าจะซื้อบ้านอีกปีหน้าในต้นปีหน้านี้นะคะ หรือว่าอย่าออกไปซื้อรถขอ loan ซื้อรถ Mercedes-Benz Tesla อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ให้หยุดไว้ก่อนนะคะ อย่าพึ่งซื้อบ้านก่อนค่ะ รักษา credit score ให้อยู่ในขั้นสูงนะคะ พอซื้อบ้านเสร็จแล้วค่อยไปซื้ออย่างอื่น อันดับต่อไปในการเตรียมตัวซื้อบ้านนอกจากเรื่องของ finance เรื่องของ tax แล้วใช่ไหมคะ ก็คือความพร้อมของเราเนี่ยแหละค่ะ ก็คือดูว่าเงินเรามีเท่าไหร่ เราจะดาวกี่เปอร์เซ็นต์ เพราะว่าตอนนี้นะคะ ค่าเฉลี่ยของบ้านนะคะ เพิ่มขึ้นมาจากปีก่อนๆเนี่ย จากที่ประมาณ 230,000 เหรียญนะคะ ตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็นประมาณเกือบ 350,000 เหรียญนะคะ ต่อหลังค่าเฉลี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นการที่สมมุติว่าคุณจะซื้อบ้านหลังนึงเนี่ย ราคา 300,000 ละกัน เอาแบบเล็กๆเลยนะ หลังเล็กๆใน area ที่โอเคหน่อย ไม่ใช่เลิศหรูอะไร 300,000 300,000 เนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะดาว 20% เพื่อที่จะไม่ให้จ่ายค่า private mortgage insurance แล้วก็อยากจะได้ดอกเบี้ยถูกๆ แล้วก็จะได้ผ่อนน้อยเนี่ย คุณต้องเตรียมเงินอย่างน้อยเลยค่ะ 60,000 ค่ะ รวมค่า closing cost อีกประมาณ 5% นะคะ 5-8% 5 3 เป็น 15 สรุปแล้วคุณต้องเตรียมเงินประมาณ 75,000 เหรียญนะคะ แต่ข่าวดีก็คือถ้าเกิดว่าคุณเป็น first time buyer หรือว่าไม่เคยซื้อบ้านมาในช่วงระยะเวลา 3 ปีนี่นะคะ คุณก็สามารถที่จะใช้ loan ที่ต่ำลงกว่าได้ ก็คือ FHA loan แค่ 3.5% อาจจะใช้เงินแค่ประมาณ 20,000 เหรียญนะคะ หรือว่า conventional loan หรือว่า VA loan เนี่ยก็คือ loan ของทหารคุณไม่ต้อง down payment เลยค่ะ 0% down payment แล้วก็มีแค่ค่า closing cost แต่ค่า closing cost ของ VA loan ก็จะมากขึ้นนะคะ ส่วนใครจะใช้ conventional loan ก็ดีหน่อยก็คืออาจจะดาวแค่ 3% 5%แล้วแต่เรื่องของ credit score ของคุณ แล้วก็รายได้ threshold ของคุณด้วยนะคะว่าเท่าไหร่ แต่สรุปแล้วเนี่ยคุณจะต้องมีเงินนี่นะคะในการที่จะซื้อบ้าน 300,000 เหรียญเนี่ยควรจะมีเงินอย่างน้อยในธนาคารนะคะ มีที่มาที่ไป 20,000 เหรียญนะคะถึง 75,000 เหรียญ นอกจากนั้นแล้ว ถ้าใครเตรียมตรงนี้ครบแล้วนะคะ แล้วคิดว่าการงานนั้นมั่นคงสามารถที่อยากจะมีบ้านหลังแรกหรือหลังต่อต่อไปนะคะ ก็ให้ติดต่อแพมได้นะคะ แพมเป็น Real Estate Agent ใน 4 รัฐนะคะ อยู่แถวเดลาแวร์ เพนซิลเวเนีย นิวเจอร์ซีย์ แล้วก็เมอริแลนด์ ส่วนว่าใครที่อยู่รัฐอื่นก็ติดต่อมาให้คำปรึกษาได้ค่ะ แพมก็จะติดต่อ agent ของรัฐนั้นๆไปแล้วให้ช่วยท่านนะคะ ซึ่งการซื้อบ้านเราจะดูแลท่านอย่างดีนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีปีใหม่นะคะ เตรียมตัวซื้อบ้านกันเป็นเจ้าของบ้านต้อนรับปีใหม่ในปี 2022 นะคะ บ๊าย บาย
Want to know more information about me in real estate or want to use my service, contact me. You just search me on Google.